เนี่ยเรียบร้อยใช่เลยเนี่ย อย่างนี้แหละสไตล์ เขา เฮ้ย26
ตักไหม
เยี่ยมมาตักเยี่ยมมาตัก นั่งข้างล่าง เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยตัวไหวหัวหน้า เฮ้ยโด ตักตักตัก เรียบร้อย กระโดด มุมปาก ไม่รอดว่าแล้วต้องเป็นมัน
พี่คะ หันหน้ามา
เดี๋ยว เปิ้ลกล่องมาก่อน เอา gripper ในกล่องมาก่อน
Gripper
ก้นกล่องเลยก้นกล่อง
นี่ อันใหญ่เลยนะ
โอ้โห gripper
ผิดอัน โอ้นี่ไงเจอแล้ว
จาก gripper ไหมคะ
นี่ไง
เป็นไงมึง บอกแล้ว มันเหมือนแล้วน่ะ เห็นขาวๆ โห ตัวเดิมเลยวะนะ มีขอเบ็ดอยู่ข้างในด้วย สวัสดีนานานะครับวันนี้เรามาล้างแค้นนี่ข้างในปากมีตะขอเก่าอยู่ วันนี้ล้างแค้นมาได้แล้ว รอบที่แล้วมันกัดขาดไปเยอะ เอา กล้องถ่ายไหม กำลังไซยักษ์ เดี๋ยวลุกเดี๋ยว แค่ดมก็ติดแล้ว เหยื่อมันหอม เหยื่อมาแล้ว กลับบ้าน ไหวเลยนะ อะไร
โอ้โห ไม่ไป แล้วให้ปลาหา เบาก่อน
โอ้โหไม่เบาหรอกมันจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น บอกแล้ว ข้างไหนข้างไหนข้างไหน โอ้มันรวบมาเหรอ
รวบมา
เก็บนะเก็บก่อน สวิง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  สวิงตักเลย
เดี๋ยว
สวิงตัก สวิงตัก อาจารย์เจอแล้วครับนางฟ้า <laughs> เปิดแท่นมาแล้ว gripper หน่อย gripper
โอ้ยทำไมไม่เปิดออกไม่เอาออกวะ
มีครึ่งน่าจะมีครึ่ง
นี่ค่ะ พี่คะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วค่ะ
นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลย นี่ครับแม่บ้านบ่นอยากกินปลานิลได้กินแล้วสมใจอยากนะครับปลานิลย่าง <laughs> ไม่ใช่ครับปลานิลเผา นะ นะ เห็นไหม
น้องมา
เก็บก่อนครับเก็บก่อนเก็บก่อน
หนูถ่ายแล้ว
โอ้โหพันกันอีลุงตุงนังเลย
ผิด
โอ้นึกว่าปลานิล ไอ้มัง
เอาน้องมาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพันกันมาเลย กำมังครับ หายเบ้งๆเลย มาแล้วมาแล้วนางฟ้ามาแล้ว โอ้โหโดนพี่โดเล่นครับ ไม่ตาย เหยื่อไม่ดิ้นแล้วนะ เหยื่อหมดแล้ว ลองเหยื่อก่อน
ปลาอะไรเกาะหลังพี่อยู่ ปลาอะไรเกาะหลังพี่อยู่
ปลาปิรันย่า ก็ต้องปลานิลสิ
น่ากิน
เหยื่อปลานิลไม่ใช่เหยื่อปลาขาวป้าเหรอ
แล้วได้ปลาอะไร
ปลานิล
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ปลาขาว
<laughs> เนี่ยว่าเหยียบปลาหนึ่ง
ชอบตกปลาครับ ของมันดี
ปลายี่สกเอ๊ะ ปลาชะโดก็กินใช่ไหม
ความอร่อยไง ติดพันของหัวหน้าด้วยเนี่ย
มีตัวปลาด้วย
โอ้ยมันคาบไปยันนู่นเลยหัวหน้า
อยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่หน้าเบ็ดหัวหน้านะมันคาบไปยันนู่นเลย
ปลานะกี่นะปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรอะ
มันปล่อยแล้วน่าจะชะโดเลย นะมันปล่อยลูกปลาลอยอยู่หน้า พันเงินของหน้าอยู่นะ
หมุนแล้วเหรอ โอ้ยวันนี้นึกจะได้ชมตัวปลา เอามาพันแท่นเลยเหรอ
ไม่มันเอาไปพันสายนะแล้วมันก็คาย
โอ้ ตักไม่ทันเหรอ
นะ วัดแล้วมันออกไปนู่นเลย
โดนปลาสู้ โอ้ยเหลือครึ่งตัวเลยดิ
พอละ
เดี๋ยว ย้อนแสงเดี๋ยวนะเบ็ดพัน ใช้ของมือจะโดน นับนะครับ
เดี๋ยวดูตัวปลากระมัง หืม
<laughs> เหลือแค่นั้นแหละ ขาดไปหลายชุดแล้วเนี่ยวันนี้ โดนแต่ชะโดเล่นเนี่ย โคตรยังมาเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้โห
หืม
ครับพอดีเบ็ดนากี่นะเผลอมา เบ็ดผมนะปลาชะโดลากเข้ามาโอ้
เดี๋ยวอยากถ่ายมัน
ครึ่งตัวเลย
ตัวฝ่ามือไม่น้อยนะไอตัวที่มางาบไปเนี่ย
เกือบ10เลย เอา ไม่โดนเบ็ด
โดนก็ไม่น่าอยู่ใหญ่ขนาดนี้
เจอเว้ยลงพายข้างหลังก็ได้เหมือนกันเว้ย
โอ้โห
ผลงานของผู้ใหญ่ใจดีแถวนี้นะครับเหลือมาให้ครึ่งหนึ่ง คนละครึ่ง หนูถือคันนี้ถือคันนี้
ไม่ให้มันขึ้นน้ำเหรอ
เดี๋ยวมันขึ้นนะ มันก็ดี กินกดเลย
คันนี้ไป
ปลากระมัง ปลากระมังครับ ก็ เมื่อสักพักนี่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายครับ ถูกปลาชะโดโจมตี กัดขาดไปหลายชุดเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู
ขึ้นมา
นี่ตัวนะครับ ตามมาติดๆเลย โอ้ โหพอกูเปียก ตะเพียนเสด็จครับ มาแล้วครับกระมังไซส์งามๆ
ใส่ใหญ่งามด้วย
ที่ นี่ไม่ใช่แม่น้ำท่าจีนครับแต่ก็มีปลากระมัง นี่มันตรงเลย
อือหือ
วู้ กระมังไซส์ยักษ์ครับโอ้โห กินกันตั้น
มา
ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยว ได้ยัง
ไปแล้ว
ปลากระมังครับไซส์โตๆเลย
ปลาอะไร
ไม่รู้ นี่ ปลากระมังครับ ปลากระมังกินเรื่อยๆครับ
เกินมา
กินเรื่อยๆ เรื่อยๆเหยื่อจะหมดแล้วครับ เช้า
<laughs>
<laughs> ไปรับคนมาเมื่อกี้
ถ่ายยังเนาะ
หายแล้ว
นี่โดดมาจากนั่งร้านนู้นนะครับ น้องออยนายกี่ไปรับคนมาลงนั่งร้านข้างหลังครับ ฝีมือน้องออยครับตัวเล็กติดใต้คางครับไม่ใช่ใต้คางอย่างเดียวในคีบด้วยอย่างเงี้ย สองขอ ใต้คางกับคีบโดนสองขอเต็มๆเลย
เนี่ยไอตัวเมื่อเช้าที่กัดปลากระมังขาดแน่นอน100%
ลงทุนเลยครับต้องโดดเขาอยู่คนเดียว ไม่ไหวหมดแรงแล้วตัวเล็กเอาเกะ ไม่
โอ้โห
น่าจะ5ขึ้นเนาะ
โอ้มี5แน่นอนตัวเนี้ย
5 อัพ
5กว่าด้วยซ้ำ
เอากดเบ็ดเอาครีมนี่ก็ได้
เดี๋ยว
ไม่อยู่มันรู้ไปถ้าติดฟันไม่อยู่แน่ๆเลย ไอพีอะไรวะทำไมมันดีจังวะ
จบ
สายอะไรวะ
หายจบนี่
ไม่ใช่ PE เหรอ
พี
เนี่ยนะ
ฟูโร
ทำไมมันไม่บาดมือไม่นี่เหรอ
<laughs>
ตัวนั้นตายเหรอ
ตายแล้วเรียบร้อยเอา
ใส่ถังน้ำแข็งมันมีน้ำแข็งอยู่นะ
ไม่ต้องใส่หมดแล้วพวกนี้เนื้อไม่ เละ
ติดกลางกับคีบครับสองขอไม่รอด สุดคลิปนี้ เยอะนี่แหละมาด้วยกันสนุกคลิปมันนี่ก็ได้
โหตัวนี้
ในคลิปมันก็แค่เป็นภาพหน้าได้นะ ทำเป็นใช่ไหม เราแคปออกมาเป็นภาพได้ไง ที่ช่างอยู่นู่นนะ5ขึ้นครับตัวเนี้ย ย้อนแสงด้วยนั่น น่าจะไม่เท่าไหร่แล้ว
ของหนูปรับได้อยู่
ไม่น่าจะเท่าไหร่เพราะมันอยู่ข้างบนแล้วไม่ใช่ขึ้น
มีไม้แหลมไหม
ไม่แหละไม่มีเลย
ตาบหัวไหมกี่
เดี๋ยวไปสตาร์ทเลยกินมันให้หมดเอาไว้ขายแค้น
ตาสวดเลยเว้ย ปาด
น่ะไม้
อย่างนี้เลย
ไม่ง้าง
มันไม่ใช่ไม้
ไม่ใช่ไม้
อัพครับรุ่นนี้คุณกายยกไว้เดี๋ยวหลุดไว้พอแล้วเบ็ดหลุด ให้นากีมัดเชือกก่อน ตายไปแล้วจะไม่เน่าเนื้อมันก็จืดอีกที เอาลงถังน้ำแข็งก็ได้ ถังน้ำแข็งที่มันมีน้ำแข็งอยู่
ไม่จืดหรอกนะเอาไปทำพอดีกิน
เอ้ยลืมบอกไว้วันนี้ทรงผมใหม่ด้วยอาทิตย์นี้คลิปนี้ทรงผมใหม่เนี่ยหมานเลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะบิ๊กปากให้หน่อย ปากกว้างๆ
ควัน อ่ะสักหน่อย เผื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ๋อ
ใหญ่มาก
อ่ะให้นากีจัดเก็บแล้วกันครับ
ไม่ถึง 5 กว่า
ไม่หมดแล้วนะ
ผลนะ
ปล่อยเลยเอา gripper ออกเลย
ผลดีนะ เอา เจ๋วที่ตักใหม่ด้วยเลยหนูมันกัดข้างบนไงย่นลงครึ่งหนึ่ง ปลาเกือบออกอ่ะ
คุณนายเล่นไม่กลัวเบ็ดหักเลย
พี่เองบอกให้งัดไว้ถ้าปล่อยไปมันจะไปรวบพวกนั้นไง
มันจะไปพันกับพวกนั้น
มันจะไปพันพวกนู้นมันงัดออกมาอย่างเงี้ยถูกแล้ว ดีได้ลองคันไม่หักหรอกกลัวมันเข้าใต้ทั้งร้านด้วยไง
ไม่หัก
ไอ้คันส้มก็กิน <laughs> คันส้มจะตีลังกาลงอยู่แล้วคันส้มอ่ะ
อ่ะเฮ้ย รูปนิ่งรูปนิ่ง
อืม
โอเค ส่งงานนะครับผลงานล้ำอร่อย นี่ครับ ปลดล็อกปลานิลไซสวยหนึ่งตัวแล้วก็ปลากระมัง ปลาตะเพียนผิดคิว2ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ